มาพอดีเลยแม่ได้แม่พอดีเลย
หน้าเหมือนแม่พี่ภาคจังวะ
หืม
หน้าเหมือนแม่พี่ภาค
อืมเขาป่วยเออเออ
เนาะ ไม่เหมือนแม่พี่ภาคอ่ะ
แม่ฉันอะสามเวอร์ชันเธอเวอร์ชันอ้วนเวอร์ชันผอมเวอร์ชันเนี้ยสามเวอร์ชันหน้าไม่เหมือนกัน
เหมือนแม่พี่ภาคเลยอ่ะ
อืม
เออเปียหน้าเหมือนยายเหมือนยาย เออ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นเหมือนย่า
เออ
ตอนอ้วนแกก็จะดูดีแต่ อ่ะแป๊บเดียวไม่เป็นไรแม่
นี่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 
แม่อยากมาอยู่กับฉันแต่ว่าพ่ออยู่คนเดียวไม่ได้
นี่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 
เขาอยากมาอยู่เนี่ยอยู่ด้วยเนี่ย
ดีแล้วล่ะแม่ไม่ต้องมาหรอก
อืม
ภาระ
ไม่ได้ภาระเขาอยากเลี้ยงหลานนี่แหละ แต่พ่อไม่มีใครอยู่พ่ออยู่บ้านอยู่คนเดียวไม่ได้
ใกล้ๆปากน้องเนี่ย
อ่ะเปิดเพลงนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยบ้า
แล้วมันจะร้องได้อ่ะ นะเปิดซ้ำๆซากๆอ่ะ
อ่ะ เพลงก็ต้องเปิดซ้ำแล้วก็ต้องฟังไง
เอาเปล่าก็ใช่ไง อ่ะ
ธรรมะยังต้องเปิดซ้ำแล้วต้องฟังเลย
ก็ใช่ก็ไม่ ล้น
สิ่งที่เธอทำรูทีนให้ฉันฟังซ้ำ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 จะฟังที่อะไรไม่ต้องมาซ้ำอีกเลย
ไม่เธอ ก็ใช่ไงก็เนี่ยที่เธอทำฉันถึงบอกเธอไง
สั่ง อย่าไปจับหัวเราเนี่ย
ไม่ได้พูดนะเมื่อกี้เธอบอกว่าเปิดเลยซ้ำไงเธออธิบายเธอทำอันนี้ไง
อืม อืม อืม
เข้าใจปะ
ฉันเข้าใจตั้งนานแล้ว
เป็นหลายคนไม่มีแต่คนที่เธอลงมือ
ถ้าจำไม่ผิดแม่มาแล้วก็กลับพร้อมแม่เอาแม่ไปด้วย
อ่ะเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้มาละ
ไปเชียงราย มาแล้ว ดูดิดูหน้าเหมือนไหมล่ะ
เหมือน
เนี่ยดูเนี่ยเข้ามาเนี่ย
ใคร ลัง
เหมือนไหมล่ะ
ลังใครอะ
ว่า ไม่
ไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่โกรธแก
มึง
ไม่สนใจเลย
ต้องดูคนแก่น่ะสนใจมันไม่สนใจ
เออไม่สนใจตัวเองเลย ฉันนี่กูว่าฉันโดมินิกฉันสนใจลูกตัวเองนะ
<laughs> ขึ้น
ที่นี้ยังรอ รอ เจ้าย้อนกลับมา
เลียไมค์กันแล้ว
มีความสิ่งเตรียมไว้ ให้ เอาไว้เช็ดน้ำตา มันคือภาพของความ
ดังๆสิเสียงไม่ดังเลยอ่ะ
เอาไปพบไม่รู้และอย่าเอาไปทุบพ่อตาย เสียดายการ
ทำไมเพลงนี้ฉันไม่คุ้นเลยวะ
เออ
เออ
ไม่ทนน้อง
พี่ยังมีพึ่ง
ตอนนั้นกูร้องได้ด้วยเหรอวะทำไมตอนนี้กูร้องไม่ได้แล้ววะ
พอเข้ามาง่ายจำได้ไม่รอ
ที่เรา
พี่เราทั้งสอง
เมื่อยามฝนพรำ เสียงผ่านลบชายผ่านนั้น
เออกูร้องได้ไงวะ
พี่อยาก
จดจำชาติสุดท้ายที่น้ำตายนา
เพลงนี้ลืมไปจากสมองไปแล้ววะ น่ารักไอ้หลัง
ตอนเนี้ย
อืม
ตอนเนี้ย มา
เห็นไหมแก้มอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยน่ารัก
อืม สู้พ่อไม่ได้
ร้องสิหนูอ่ะ เดี๋ยวถอยน้องดึงถอยไปถอยไปเดี๋ยวขาด เอาไว้ผู้เปลูกเราอย่าเอาไปผู้ก็ตาย ที่ได้ถ้าผู้ชายเลวๆคนหนึ่ง เริ่มต้นใหม่ต้นน้า พี่ยังเป็นที่พึ่ง
ชีวิต เราทั้งสอง ครอบครัว มาพูดเสียงแต่พบชายผ่านน้ำ พี่อยากจะจำข้อสุดท้ายที่นักไป นะ
มาเพลงใหม่มาแล้วจบแล้ว เอาให้มันร้องให้มันร้องนี่เปลี่ยนไมค์มันดิ เอาให้มันดิ เอานี้ให้มันดิให้มันร้องดิ นะ อ่ะให้มันดิให้มันร้อง